สวัสดีครับอาพบกับผมสุขสันต์ทองประสิทธิ์ ส.พิณแก้ว วันนี้ เป็นครั้งที่สองนะ ถ้านับจากการ โชว์ตัว บนหน้ากระดานขาว แล้วก็มีผมอยู่แอร์อยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> นะครับมันทำได้แค่นี้เนาะ ก็ หันไปมองกระดานบ้างหันมามองจอบ้าง วันนี้วันที่ 26 กันยายน 2567 วันพฤหัสนะเมื่อวานนี้วันพุธ 25 กันยาเมื่อวานนี้รับเงินหมื่นกันไป หลายหลายคนละนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สอง วันนี้เราพูดกันเรื่อง เสียงเพลง เสียง จริงๆแล้วเรื่องของภาษาเสียงเพลงเสียงพูดเนี่ยโอ้ย มันเยอะแยะยาวเหยียด ละเอียดอ่อนลึกซึ้งมากพูดกันวันเดียวไม่จบแล้วก็7 วันก็ไม่จบ ละเอียดอ่อนลึกซึ้งไปหมดเลยงั้นต้องตามกัน ต้องตามกันแล้วก็เก็บประเด็นกันนะต้องมีความสนใจ ธรรมดาเรื่องของภาษาเนี่ยมันไม่ใช่เรียนกันวันเดียวแล้วพูดกันรู้เรื่องหรือว่าเรียนกันปีเดียวยังไม่รู้เรื่องเลย นะ เรากว่าเราจะโตมาพูดภาษาไทยฟังภาษาไทยพูดก็พูดเร็วปื้อเราก็ฟังกันทันนะฮะเราพูดได้เร็วปื้อเลยนะฮะ เช่นเดียวกันภาษาเสียงเพลงนี่ก็เหมือนกันมันก็ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นภาษาเพราะฉะนั้นเวลาเป็นภาษานี่ก็แปลว่า ไม่ได้มีคำเดียว ไม่ใช่ให้มีบทเรียนเดียว นะครับ อย่างเมื่อวานนี้ เราเริ่มต้นเป็นหลักพื้นเลยนะครับเสียงเพลงเนี่ยไม่ว่าเสียงดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เกิดจากการฮัม เกิดจากการปฏิบัติไปบนเครื่องดนตรีภายนอกหรือจากการฮัมโดยใช้เครื่องดนตรีภายในคือหลอดเสียงของตัวเราเนี่ย ยังไงก็ตามนะมันจะสูงต่ำกี่คีย์ก็ตาม แต่ ในแต่ละเพลงที่เราได้ยินมันมี7 ลำดับเท่านั้นเองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็1สูงหรือ8นะฮะ ถ้าเราจะออกเป็นเสียง แซกโซโฟนทีนี้ไม่มีแซกโซโฟนก็ต้องใช้แซก <laughs> ในหลอดเสียงของตัวเอง ดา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  ดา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  ดา ทีนี้พอออกเป็นแม่ดามันก็ฟังไม่รู้ มันก็ต้องบอกว่าเสียงที่หนึ่งนะจ๊ะเสียงที่สองที่สามนะจ๊ะก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1แล้วแต่ว่าจะให้อยู่ในระดับเสียงสูงหรือต่ำยังไงก็ตามแต่ว่าใน เพลงใดๆในขณะใดๆมีแค่7ลำดับนี้เท่านั้นนะครับนี่คือพื้นฐานของภาษา ของเสียงเพลง เสียงเพลง จะเป็นเสียงดนตรีแล้วหรือยังหรืออะไรก็แล้วแต่เสียงเพลงที่เราทำมานะได้ยินเนี่ยดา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 ฮะ ได้อย่างนี้อ่ะหนูมาลีหนูมาลีมีลูกแมวเมียวดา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 เสียงหนูมาลีนี่ ฮะ3 2 1 2 3 3 3 2 2 2 3 5 5 3 2 1 2 3 3 3 2 2 2 3 2 1นะ ออกเป็นเสียงแซกไม่มีแซกก็เอาแม่ดาแทน ดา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  อะ ไม่รู้ดาดามันลำดับที่อะไรเอาขานเป็นตัวเลขเลย3 2 1 2 3 3 3 2 2 2 3 5 5 3 2 1 2 3 3 3 2 2 2 3 2 1อะ ใส่เนื้อเข้าไปหนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียวว่าเนื้อว่าไงรู้จำไม่ได้ นะครับ ทั้งหมดนี้คือเสียงเพลง ยกตัวอย่าง ที่ เราพอจะฟังรู้กันเนาะเอาหนูมาลีมาเป็นตัวอย่าง นะมันก็มาจากเสียงลำดับที่7บวก1ลำดับเนี้ยเอามาสลับไปสลับมาสั้นบ้างยาวบ้าง ไม่มีเนื้อ ก็มีแต่เสียงฮัม หรือเป็นเสียงถ้าใช้เครื่องดนตรีภายนอกก็เป็นแซกโซโฟนเป็นอะไรก็แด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 ไม่มีเครื่องดนตรีภายนอกก็ใช้เครื่องดนตรีภายในคือ หลอดเสียงของเราเองเพราะฉะนั้นการทำให้เกิดทำนองเพลงเนี่ย จริงๆแล้วก็คือการเล่นดนตรี แต่ใช้เครื่องดนตรีที่อยู่ภายใน ของเราเองเนี่ยอยู่ในหลอดเสียง อยู่ในอวัยวะที่ใช้พูดเนี่ยนะ เวลาเปล่งเสียงเป็นเสียงพูดก็เรียกว่าเสียงพูดเวลาฮัมก็เรียกว่าเสียงเพลงนะสามฮัมใส่เนื้อก็เรียกว่าเสียงร้องขับร้องจริงๆการขับร้องก็คือการทำเสียงดนตรีที่ใส่เนื้อเพลงเข้าไปนั่นเองนะดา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  เห็นไหม สมมุติว่าเสียงดาเป็นเสียงแซกโซโฟนดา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  ดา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 อันนี้ว่าเขาบอกว่าฮัมด้วยเสียงดา เสียงดูก็ได้นะดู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 เสียงดีก็ได้ดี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 แล้วจะเอาเสียงอะไร ถ้ามีเครื่องดนตรีใช้เครื่องดนตรี ก็เป็นเสียงเครื่องดนตรีนั้นๆถ้าไม่มีเครื่องดนตรีภายนอกเลยเอาเสียงเครื่องดนตรีภายในที่ธรรมชาติมอบให้มา ธรรมชาติมอบเครื่องดนตรีให้กับมนุษย์ทุกคนมาแล้วคือหลอดเสียงซึ่งเป็นอวัยวะเดียวกับที่ใช้เสียงพูดนี่แหละ เวลาเป็นคำพูดสื่อสารกันก็เป็นเสียงพูดเป็นเครื่องมือสื่อสาร เวลาทำเพลงก็เป็นเครื่องดนตรีนะให้มาแล้วให้กับมนุษย์ทุกคนมาโดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดนตรีภายนอกเลย นะครับแล้วก็สามารถบังคับได้นะ ทำไม่ต้องไปหัดเล่นดนตรี อยากได้เสียงอะไรบังคับเอาเลยนะฮะดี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  ดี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  ดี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  ไม่ต้องไปหัดเล่นดนตรีเลยแม้แต่น้อย สรุปแล้วผมเมื่อพบตัวว่าเอ้ยใช้เครื่องดนตรีภายในเนี่ยง่ายที่สุดเลยไม่ต้องไปรู้ด้วยว่าโน้ตตัวอะไร นะฮะ แต่ว่าพอ ถึงระดับหนึ่งสื่อสารกัน เรียนรู้จนกระทั่งเข้าใจแล้วเนี่ยก็สามารถ สื่อสารออกมาบอกได้เลยว่าฉันได้เสียงใดบ้างนะ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยนะครับได้เสียงใดบ้างใช่3 2 1 2 3 3 3เห็นไหมเวลาไม่บอกเป็นตัวเลขก็บอกเป็นเสียงแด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  เป็นเสียงเอามาเขียนเป็นตัวเลขได้ว่าเห็นตัวเลขก็อ่านกลับเป็นเสียงได้ใช่ไหมฟังรู้พูดได้ เขียนได้อ่านออก นี่คือภาษาของเสียงเพลงถ้าภาษาของเสียงพูด เราเนี่ยไปไหนมาจ๊ะ ไปไหนมาจ๊ะเนี่ยรู้เลยนะครับไปไหนมา ไป ไหน มา มออามา จ๊ะ นะไอปอไอหอนอ มออาจอไม่ตีจ๊ะไปไหนมาจ๊ะรู้มีทั้งตัวอักษรมีทั้งเสียงสระมีเสียงพยัญชนะเสียงวรรณยุกต์อันนี้ไม่วรรณยุกต์ตรีอันนี้ไปเสียงสามัญอันนี้ ไอหอนอ ไหน ไหนตาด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 าเสียงจัตวาแต่ไม่มีรูปไปไหนมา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 เสียงสามัญจ๊ะ จออะจะใส่ไม้ตีเข้าไปเป็นจ๊ะอันนี้คือ ภาษาพูด พูดแล้วเอาได้ยินแล้วบอกกันได้ด้วยสื่อสารด้วยตกลงภาษาพูดมีตั้งหลายองค์ประกอบ มี อักขระ ภาษาไทย44ตัว อักขระหรือพยัญชนะน่ะตัวเดียวกัน นะครับ มีเสียงสระ R I E U U L O มีเสียง วรรณยุกต์สูงสูงต่ำต่ำนี่คือภาษาเสียงพูดส่วนภาษาเสียงดนตรีถ้าไม่เอาเนื้อเพลงเลยนะ มีแค่เสียงสูงสูงต่ำต่ำ7เสียงนั่นเอง นะฮะ ดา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  สูงมาต่ำดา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 7เสียงนั่นเองเอาเสียงนู้นเสียงนี้มาสั้นบ้างยาวบ้างมาตาม2 1 2 3 3 3ดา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  แล้วมันจะไปเป็นตัวโน้ตตัวใดตัวโดตัวเรตัวมีตัวฟาเนี่ยเดี๋ยวทีหลังค่อยว่ากัน นะครับเอาแค่พื้นฐานเลยว่าระดับพื้นฐานของภาษาเสียงเพลงเนี่ยมีแค่7เสียงมีวรรณยุกต์7ตัวเท่านั้นเอง นะครับ7บวก1เอา1ไปปิดท้าย เพราะฉะนั้นพอเราฟังแล้ว เราสามารถฟังรู้ว่า มันเกิดจากเสียงใดบ้างตาดาดา3 2 1เรารู้เนี่ยแปลว่าเราเข้าถึงเสียงภาษาเสียงเพลงเลยนะ ภาษาเสียงเพลงเนี่ย บางท่านก็ไปพูดถึงเรื่อง ความไพเราะความอ่อนหวานความสุขความเศร้าอารมณ์เพลงต่างๆนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับแต่ในส่วนของภาษาเสียงเพลงเนี่ย ที่นำเสนอโดยส.พินแก้วโดยมูลนิธิพินแก้วโดยเพจจินตคีตาเนี่ยนะครับ มุ่งอธิบายถึงเสียงสูงสูงต่ำต่ำที่เรียกว่าวรรณยุกต์ดนตรี7เสียงเท่านั้น นะครับ ภาษาเสียงเพลงมีแค่เสียงสูงสูงต่ำต่ำส่วนภาษาเสียงพูดมีทั้ง เสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์ยังมีความหมายอีกยังมีไวยากรณ์อีก โอ้เยอะแยะไปหมดเลยภาษาเสียงเพลงง่ายที่สุดแล้ว เล่นเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายที่สุดเลยนึกอยากได้เสียงอะไร ดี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  ดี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 3 4 5 4 3 4 3 2 3ตาดาดา ดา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 ผมรู้ว่าเป็นแค่เสียงอะไรพอละนะฮะแล้วอยากได้เสียงอะไรที่ว่านี้ไปอยู่ในคีย์ใดอยู่ใน แถวใด นะเป็นตัวอักษรถ้าเป็นแถวตัวอักษรโน้ตตัวอักษรก็เขียนมาดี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 ต้องไปเรียนรู้ว่า ถ้าจะอยู่เป็นตัวอักษรต้องเขียนยังไงถ้าจะเป็นตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นต้องเขียนยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นระดับเตี้ยที่สุดคือรู้ว่าเป็นเสียงลำดับที่เท่าไหร่รู้ว่าเสียงมันมีอยู่7เสียงนั่นแหละนะตีดีดี3 4 5 4 3 ตีดี 4 3 ตีดีตีสามตีสามสองสามตาตาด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 าสามสี่ห้าสี่สามสี่สามสองสาม แล้วจะพลิก อีกระดับหนึ่งอีกระดับหนึ่งไม่ใช่วันรู้ทีเดียววันนี้เดี๋ยวก็จะเอาถึงระดับปริญญาเอกกันเลยนะงั้นก็เขาเรียกอะไรค้ากำไรเกินควร เอาค่อยๆทีละ step เลยภาษาเสียงเพลงเนี่ยมีแค่เสียงสูงสูงต่ำต่ำ7ลำดับเท่านั้นเอง ไม่บอกลำดับที่ก็ทำเป็นแม่ดาแม่ดูแม่กูไม่กีแล้วว่ากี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 อ่ะดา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  ดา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 สามสามสองหนึ่ง สองหนึ่งสองสามสี่ห้าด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 า สามสามห้าดาดาห้าสี่สามสี่สามสี่สามสองหนึ่งดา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 เห็นไหมว่าฟังแล้วรู้ว่า เป็นเสียงลำดับที่เท่าไหร่จากที่มีอยู่7เสียงเนี่ย นี่คือภาษาเสียงเพลงละเข้าถึงรู้ฟังรู้พูดได้นะเขียนได้อ่านออกนี่ไง ก็ฟังรู้บอกได้ด้วยนะแล้วอยากจะพูดอยากจะทำอะไรก็ล่ะไม่ต้องไปบังคับนิ้วเลยไม่ต้องไปสนใจว่า บนเครื่องดนตรีใดๆมันอยู่ตรงไหนว่าไอ้เสียงที่ว่านี้นะมันอยู่นะไม่ต้องฮะใช้เสียงหลอดเสียงของตัวเราเองเนี่ยนะเนี่ย มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่ว่าสามารถบังคับแล้วเปล่งเสียงได้ดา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 หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่สามสี่สามสองหนึ่งดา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 หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่สามสี่สองสามสี่ห้า บอกเลย นี่คือระดับที่ บอก จำแนกแยกแยะออกเป็นวรรณยุกต์ลำดับที่ใดๆได้เลยแต่อันแรกเลย พวกนักร้องนะอยากร้องเพลงตีตีดีดี ดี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  ฮัม ฮัมเป็นเสียงเพลงเลย นะครับ รู้สึกว่ามี ญาติมาเยี่ยมงั้นก็ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนเลยนะครับวันนี้ว่าด้วยภาษาเสียงพูดกับภาษาเสียงเพลงแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ แม่ค้ามาส่งนม <laughs> ขอโทษครับลาครับ bye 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 ลากันตรงนี้เลยนะครับไปจับประเด็นด้วยดีนะครับมีภาษาเสียงพูดกับภาษาเสียงเพลงมีความแตกต่างกันยังไงนะครับสาระของวันนี้คือ ตรงนี้ครับก็ทั้งหมด14นาทีไลฟ์สดกลางๆเนาะไลฟ์บางทีบางไลฟ์ก็เป็นชั่วโมงเลยก็มีเอาละครับ bye bye ครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครึ่งโหลครับครึ่งโหล